สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak คลิปนี้มาพูดถึงดีลการย้ายทีมของจาดอนซานโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีมีข่าวว่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยจากผลงานที่เขาทำไว้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับรวมถึงฤดูกาลนี้ที่ทำไป 14 ประตูแล้วก็ 15 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าผลงานดีมากๆนะครับก็ทำให้หลายทีมอยากจะคว้าตัวไปร่วมทัพโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมี 3 ทีมที่เป็นข่าวกับเขาอย่างหนักหน่วงอยู่ในช่วงนี้ก็คือหงแดงลิเวอร์พูลสิงห์บลูเชลซีและก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมสนนราคาที่ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะยอมปล่อยแข้งวัย 20 ปีรายนี้ออกจากถิ่นซิกแนลอิดูนาพาร์คคือ 120 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 4,800 ล้านบาทนะราคานี้เท่านั้นถึงจะยอมขายออกจากทีมนะครับจะตกลงยังไงก็ว่ากันไป นะครับซึ่งตอนนี้เบตวิกเตอร์บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเรทอัตราต่อรองใหม่นะครับให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งจะได้ตัวซานโชไปร่วมทัพนะครับจากเดิมอัตราต่อรองอยู่ที่แทง 4 จ่าย 5 ไม่รวมทุนตอนนี้ขยับไปเป็นแทง1แทง 3 จ่าย 1 ไม่รวมทุนนะครับ นะส่วนเต็ง 2 ร่วมเป็นหงแดงลิเวอร์พูลกับเชลซีครับที่ราคาแทง 1 จ่าย 8 ไม่รวมทุนซึ่งถือว่าห่างชั้นจากแมนยูมากที่จะได้ตัวไปร่วมทัพถ้าอัตราต่อรองเปิดมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าไปแมนยูมีโอกาสที่จะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับด้วยราคาที่พวกเขาควักเงินซื้อไป 120 ล้านปอนด์นะครับ ไปยืนตำแหน่งปีกขวาที่ถนัดนะตอนนี้ปีกขวาของแมนยูก็พอไปวัดวาก็เป็นแดเนียลเจมส์นะครับแน่นอนว่าเจมส์อาจจะต้องตกไปเป็นตัวสำรองหรือต้องไปขยับเขยื้อนหาตำแหน่งอื่นในการยืนก็ว่ากันไปนะครับคือถ้าซื้อราคา 120 ล้านปอนด์จริงไม่ว่าจะไปเชลซีไปลิเวอร์พูลหรือไปแมนยูตัวจริงเท่านั้นไปลิเวอร์พูลเนี่ยตำแหน่งค่อนข้างที่จะอึดอัดมากถ้าไม่มีตัวรุกคนไหนย้ายออกจากทีมนะครับทั้งซาร่ามาเน่เองที่มีข่าวกับเรอัลมาดริดแต่ที่ตกเป็นข่าวหนักสุดตอนนี้ก็คือซาดิโอมาเน่ ถ้าซาดิโอมาเน่ย้ายออกก็พอจะมีโอกาสย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่ลิเวอร์พูลก็ตัวรุกเยอะเหลือเกินซาร่ามาเน่ฟีมิโน่ทาคุมิมินามิโนะตอนนี้ก็ยังมีเซอร์ดานชากิรี่อยู่กับทีมอยู่นะครับแล้วก็มีข่าวว่าในช่วงหน้าร้อนจะไปซื้อติโมแวร์เนอร์อีกนะถ้าไม่มีตัวไหนย้ายออกจากทีมเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้ตำแหน่ง ทับกันค่อนข้างที่จะเยอะนะลิเวอร์พูลในตำแหน่งตัวรุกนะครับ ทั้งมินามิโนะที่เพิ่งย้ายมาชาคิรีที่มีข่าวว่าอาจจะย้ายออกนะไม่อยู่ในแผนการนำทีมของคล็อปเพราะว่าไม่สามารถแจ้งเกิดได้ตั้งแต่ย้ายมาจากสโต๊กซิตี้ด้วยราคา 13 ล้านปอนด์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีข่าวว่าจะปล่อยออกไปสัก 25 นะในช่วงซัมเมอร์นี้รอดูว่าจะเป็นอย่างไรในดีลนี้นะครับส่วนไปอยู่เชลซีมีข่าวว่าจะปล่อยวิลเลียนนะครับนะไม่สัญญาตอนนี้สัญญายังไม่คืบวิลเลียนจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็มีข่าวว่าเพื่อนร่วมเมืองนะครับอย่างอาร์เซนอลอยากได้ตัวไปร่วมทัพนะก็คงจะไปอยู่กับดาวิดลุยส์นะครับถ้าเชลซีไม่ต่อสัญญา นะแล้วก็เพิ่ง เซ็นล่วงหน้ากับฮาคิมซีเยกนะครับ ตัวรุก ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเซ็นล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยจะมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตัวรุกของเชลซีก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าวัดในปัจจุบันทั้งเปโดเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิซิชทามี่อับราฮัม นะครับ ก็คงจะอยู่ยากอยู่เหมือนกันนะถ้าซื้อมาด้วยราคา120 ล้านถ้าไปเชลซีก็ต้องลงตัวจริงเหมือนกันนะครับคอบอลทุกท่านคิดว่าเจดอนซานโชจะไปอยู่กับทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่าลืม กดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไปด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel Sir'Paak เช่นเดิมสวัสดีครับ